วัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาพูดถึงสเปคของการเปิดตัวล่าสุดของเจ้าตัว TECNO Spark Go หนึ่ง ครับ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่อัปเกรดมาจากตัว TECNO Spark Go สองสี่ ครับ ซึ่งพีกดในการสั่งซื้อแล้ว อย่าลืมผมชมคลิปแกะกล่องที่ช่อง พีเพได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้พีรู้สึกว้าวมากกับสเปคกับงบ สองพัน กว่าบาท ซึ่งพีกดราคาผมตัวนี้ได้ ราคามันเต็มมันคือ สามพัน กว่าบาท แต่รู้สึกว่าเรากดในการสั่งซื้อ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ อย่าลืมชมคลิปแกะกล่องมีแน่นอนครับ พี่จะขอพูดถึงก่อนว่ามันอัปเกรดมาจากตัว Go ของสี่อย่างเยอะครับ แต่ตัวนี้บอกเลยว่ายังคุ้มนะ พันแปด พันเก้าร้อย สพีรู้สึกว่าตัว Go สองสองสี่เนี่ยยังคุ้มค่าคุ้มราคาครับ และ body ก็ยังมีความสวยงามอยู่ตัวนี้ผม พี่จะมาพูดถึงว่าสเปคในการเปิดตัวล่าสุด ซึ่งพีว้าวมาก เอาตรงนะ พีว้าวจริงครับ ว่าราคา สองพัน กว่าบาทที่พีกดมาได้ พีสั่งมาเนี่ย บอกเลยว่ามันคุ้มมากกับสเปคของตัวนี้ผมนี่ครับ คือ body มีการออกแบบที่เป็นแบบใหม่ครับ จากเดิมแบบนี้ครับ นี่ แต่ตัวนี้ผมมันออกแบบมาใหม่ครับ ซึ่งพีรู้สึกกับ body ที่แบบลงตัวมากครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ อัปเกรดจากเดิมหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งพีว้าวจริงผมกับตัว Spark Go หนึ่ง นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันสุดยอดมาก body มีความสวยงามครับ โห body สวยจริง แล้วก็อัปเกรดในการกันฝุ่นกันน้ำจากเดิมไม่มี อัปเกรดเป็น ไอ พี ห้าสี่ ในการป้องกันฝุ่นละอองฝุ่นครับ หรือว่าตัวละอองน้ำครับ ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาก หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว กล้องหน้าแบบเจาะรู refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ปรับ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ ซึ่งบอกเลยว่าปีนี้ Spark Go เป็นตัวที่ขายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกเลยว่าสุดมาก สุดมากจริงๆครับ ตัวนี้สเปคคือให้ผมมีสีดำกับสีขาวครับ ซึ่งพีว้าวในการดีไซน์มาก ดีไซน์มีความเหลี่ยม และมีความสวยงามมากครับ ตัวนี้แบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์กับ fast charge จากเดิม fast charge นี่คือ สิบ วัตต์ อัพมาคือ สิบห้า วัตต์ครับ สิบ วัตต์ก็เพียงพอนะในการชาร์จ อันนี้แบตเท่า แบตเท่าเดิมผมคือ ห้าพัน มิลลิแอมป์สพีรู้สึกว่า สองพัน กว่าบาทมันคุ้มมาก อันนี้ไม่อวยพูดตรงๆเลยนะว่าไม่อวยครับผม แล้วก็สเปคกล้องครับ กล้องให้มากล้องหลังคือตัวนี้ สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน Dual Flash เหมือนเดิม แฟลชทางด้านหน้าหลังผมไฟแฟลชซึ่งดีมากอะแล้วก็หน้าจอผม เอช ดี Plus ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่สเปคพี่รู้สึกว่ากับราคา สองพัน กว่าบาทให้มาคือสะใจมาก และ support ขึ้น สองจี สามจี สี่จี และมี สี่จุดห้าจี ซึ่งมันความเร็วความแรงกว่าตัว สี่จี ครับ ซึ่งรุ่นนี้ให้มากับตัว ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรง Unisoc ที หกหนึ่งห้า ครับ ซึ่งอันนี้ตรงๆนะ รู้สึกว่า Android สิบสี่ Gold Edition ในตัวนี้พี่รู้สึกว่ามันใช้งานดี หากพี่ใช้ Android Go เวอร์ชันสิบสาม ในตัวนี้ยังใช้งานดีครับ พี่รู้สึกว่ามันน่าใช้งานมากกับราคานี้ครับ นี่ครับ มาดูว่าสเปคมันเป็นไงผมนี่ครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่ ดี ที เอส เหมือนกับตัวนี้ครับผมบอกเลยว่ามันน่าใช้งานจริงๆครับนี่ครับ มีความเร็วความแรงของการใช้เครือข่ายที่เป็นเวอร์ชัน สี่จุดห้า ผมตัวนี้นี่ครับ ซึ่งพี่ว้าวจริงๆนะ เอาตรงนะน่ามัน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 น่าใช้งานมากอะตัวนี้ผม แล้วก็ลำโพงคู่ผมตัวนี้เป็นลำโพงแบบ เอฟเฟกต์ ดี ที เอส ในการจูนเสียงครับ ลำโพงสองตัวปรับเสียงก็คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าเสียงมันน่าใช้งานมากครับ เอาตรงนะ คุ้มครับ คุ้มจริงครับนี่ครับ แล้วก็ผมตัวนี้มีการใช้งานหน้าจอ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญเลยกับราคา rate นี้ ซึ่งมันจะมีความใกล้เคียงกับตัว Infinix Smart เก้า ครับ ซึ่งพี่ก็กดมาเหมือนกันครับ Smart เก้า เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ แต่ราคามันจะไปชนกับตัวที่เป็นตัว Poco สี่หกห้า ครับ คือสเปคนั้นก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ตัว Poco สี่หกห้า ใต้คลิปให้ผมบอกเลยว่า Poco ก็ใช้งานดีนะครับ นี่ครับ หน้าจอคือสเปคมันโอเคมากอะหน้าจอ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ แล้วก็แบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ สุดยอดนะครับ คือแบบฟังก์ชันต่างๆครับ ดูวิดีโอใน YouTube ได้ยาวถึง สิบเก้า ชั่วโมง ฟังเพลงได้คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง ชั่วโมงฟังเพลงได้ แล้วก็รองรับในการ standby คือ หกสิบ วันจริงๆนะ หนึ่งสอง วันก็เพียงพอในการใช้งานครับ บอกเลยว่าสเปคคือจัดเต็มมากนี่ครับ กันฝุ่นกันละอองน้ำ ไอ พี ห้าสี่ ซึ่งพีว้าวมากเลยผมในการใช้ตัวนี้ body แบบใหม่นะครับ มันจะมีความเหลี่ยมๆของ body แล้วมันจะเป็น body ที่มีการกันฝุ่นกันน้ำว้าวจริง ตัวนี้ผมในการใช้งานครับ แรมสามจิกบวกเพิ่มสามจิก แล้วก็มีรุ่นอีกแรมสี่จิกบวกสี่จิก สี่จิกครับผม แล้วก็มีตัว ROM คือ หกสี่ กับ ROM หนึ่งสองแปด ซึ่งมันก็เช่นเดียวกับตัว Spark Go สองสี่ ครับ แรมกับ ROM ก็เท่ากันผมในการใช้งานครับ ซึ่งบอกเลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้มีความเร็วความแรงมากครับ Unisoc ที หกหนึ่งห้า ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าใช้งานมากครับ มันเป็น Octa Core ที่มีความเร็วในการใช้งานสำหรับพีนะ รู้สึกว่ามันโอเคมากครับตัวนี้ แล้วก็พี่รู้สึกว่า ซี พี ยู มันจะแรงสูสีกับการใช้งานของเจ้าตัว Helio จี แปดห้า ครับ เอาตรงนะ มันอาจจะแอบแรงกว่าตัว Smart เก้า ครับ แต่มันก็ไม่แตกต่างกันมาก แต่พี่รู้สึกว่าตัว Unisoc ที หกหนึ่งห้า ทำในรอบนี้สำหรับพี่รู้สึกว่าว้าวมากที่ให้เรามาขนาดนี้ครับในการใช้งานครับ เอาตรงนะ พี่ว้าวจริงครับ กล้องหลัง skin tone บอกเลยว่ามี เอช ดี อาร์ ด้วยในการปรับ skin tone ของตัวกล้อง มันจะคล้ายๆตัว Spark Go หกสี่ครับ แต่พี่รู้สึกว่ามันน่าใช้งานมากครับ เอาตรงนะ มันจะมีความใกล้เคียงกับตัวที่เป็นของตัว Infinix Smart เก้า มากครับ ซึ่งตัวนี้พี่รู้สึกว่า เอาตรงนะ น่าใช้งานครับ เป็นรุ่น TECNO Spark Go ที่วางจำหน่ายในเวอร์ชั่นที่ หนึ่ง ตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา สามารถสแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้างได้ด้วย แล้วก็มีตัว ไอ อาร์ หรือว่าการใช้รีโมทคอนโทรลในการปรับครับ ซึ่งพีว้าวมากนะ มี ไอ อาร์ ด้วยผม ซึ่ง ไอ อาร์ สามารถเป็นรีโมทคอนโทรลหรือว่าอินฟราเรดให้กับทีวีหรือว่าแอร์ครับ ครบจบครับตัวนี้ในการใช้แล้วก็ผมตัวนี้บอกว่ามีการ support สี่ ปี ไม่มีกระตุกครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของตัว Tecno ครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามันน่าใช้งานมากกับราคา พีผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อ พีกดมาได้ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะครับ บอกเลยว่าราคา rate นี้สำหรับพีก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าพีสั่งมาเองจะมาแกะกล่องให้ดู อย่าลืมชมคลิปแกะกล่องช่อง พีเพเลยครับ กับตัว TECNO Spark Go สี่ เนาะบอกเลยว่ามันน่าใช้งานครับ แล้วก็พีชอบถูกก็คือ body ครับ body มันอัปเกรดจากเดิมอย่างเยอะ แล้วก็ผมตัวนี้คือฟังก์ชันที่พีชอบมาก Dynamic Point ครับ ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนคล้ายๆตัว iPhone นั่นแหละในการแจ้งเตือนครับ เป็นมือที่สำหรับพีนะ รู้สึกว่ามันน่าใช้งาน และมันอัปเกรดจากตัวเดิมอย่างเยอะอยู่นะครับ กับหน้าจอตัวเดิมนี้ราคา พันแปดพันเก้าร้อย ก็คุ้ม ถ้ามีงบแบบไม่งบไม่เยอะนะครับผม พี่รู้สึกว่าตัวนี้ยังขายดี ตัว Go ของสองศูนย์สี่ยังขายดี แต่ถ้าพีชอบนะ พีชอบฟังก์ชันของตัว Spark Go หนึ่ง ครับ เพราะว่ามันได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มีกันน้ำกันละอองฝุ่น มีรีโมทคอนโทรลแบต ห้าพัน แล้วก็ตัวนี้ครับผมสามารถ fast charge สิบห้า วัตต์จากเดิม สิบ วัตต์ แล้วก็หน้าจอที่มันเป็นหน้าจอสีสัน เอช ดี อาร์ แล้วก็เป็นหน้าจอที่เป็นแบบ เอช ดี Plus ความชัดสับพีรู้สึกว่าก็อัปเกรดมาจากเดิมนิดหน่อยผมสำหรับตัวหน้าจอเนาะแต่ refresh นี่สะใจครับชอบมาก กล้องหน้ากล้องหลังครับผม skin tone แปด ล้านเหมือนกันกล้องหน้ากล้องหลัง สิบสาม ล้าน ก็เป็นกล้องหน้าที่แบบรู้สึกว่าเพียงพอผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อพีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย บางครั้งค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมให้สับพีถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ